FC แฟนคลับนะคะ ช่องศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบนะคะ ว้าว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 ดีใจมากๆเด้อจ้ะ นี่นะคะแม่เล็กบอกว่านะคะ งานผ่านพ้นไปด้วยดีเมื่อคืนนะคะแม่แม่ FC จ๋านะคะ ดีใจกับลูกสาวหลายๆเด้อนะคะ บรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ งานผ่านไปด้วยดี ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมาลัยล้นหลามนะจ๊ะ กำลังใจมากมายเลยผ่านไปด้วยความสนุกมากค่ะ ขอบคุณเฮียเจ้าของร้านโรงลาบระเบียงอีสานโรงลาบระเบียงอีสานที่ได้มอบโอกาสให้น้องแอมไป มอบความสุข สนุกสนานกับแขกในร้านกับพ่อพ่อแม่แม่กับแฟนคลับทุกคนขอบคุณ ค่ะอบอุ่นมากๆค่ะ ติดต่องานนะคะ ติดต่อผู้จัดการนะคะ 098570969466 นะคะแม่เล็กนะคะ โอ้ยสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูแลปลื้มนะคะแอดย่ากลับมาดูย้อนหลังนะคะ สนุกมากๆว้านะคะ เยี่ยมมากเลย ลูกสาวเก่งน่ารักใช่จ้ะน่ารักจริงๆนะคะ น้องง่วงนอนค่ะ เปลี่ยน นอนเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ ไม่ร่าเริง ตื่นเต้นไม่ค่อยออก เต้นไม่ค่อยออกใช่ไหม คุณประสิทธิ์บอกนะคะ ใช่ไหม ลูกสาวเยอะมากนะคะ ทั้งเรียนเนาะ คือตั้งกิจกรรมมาไม่ว่างเลยนะคะแม่ๆเอ้ยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะทำไมแอดญาติได้เจอลูกสาวแอดญาติถึงบอกว่าให้ลูกสาวสู้ๆนะคะ ก็คือ เราเห็นน่ะ งานเยอะเนาะงานลูกเยอะนะคะ เยอะจริงๆ โอ้ยอมรับเลยนะ สวยแกร่งนะคะ และเก่งมากเลยนะคะ ไม่หลับไม่ได้หลับได้นอนดีนะทุกวันนะคะ นางนะคะ ลูกสาวนะคะ สุดยอดมากๆอ่ะ ยอมจริงๆนะคะเนาะ ถ้าเป็นเรานะ บอกเลยว่าไม่สามารถแกร่งเหมือนลูกสาวนะคะ คนเก่งนะคะพ่อพ่อแม่แม่ ขนาดถ่ายรูปนะคะ นางยังหาวนะคะ ลองคิดดูเถอะนะคะ โอ้ยนะคะพ่อพ่อแม่แม่เอ้ย หาวนะคะ สงสารมากๆนะคะ อืม เห็นแล้วก็แบบยอมใจจริงๆนะคะ ลูกสาวหัวใจแกร่งจริงๆนะคะ โอ้ยบางครั้งเห็นนะเหนื่อยเหนื่อยนะลูกสาวเหนื่อยนะคะเนาะ ขยันขันแข็งมากมากนะคะ ลูกสาวนะคะ ทุกอย่างนะยอมจริงๆนะคะ โรงเรียนก็หนักนะ เพราะว่าเนาะ เพราะว่าเรียนซ้อมนะคะ ที่จะแข่งขันด้วยนะคะพ่อๆแม่ๆเอ้ยนะคะ ยอมใจจริงๆค่ะลูกสาวคนเก่งของเรา สู้ๆนะจ๊ะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะเพชรเม็ดงามนะคะ ของเรานะคะ ศิษย์มหาลัยมมสนะคะ นิสิตใหม่นะคะ ปีหนึ่งนะคะ แต่สร้างชื่อเสียงนะคะ สร้างความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆนะคะโอ้ยอยู่ที่ไหนนะคะเนาะ มีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มสนุกสนานมากๆนี่นะคะพ่อๆแม่ๆน่ารักที่สุดเลย สาวน้อยคนเก่งของเรา สร้างชื่อเสียงให้มหาลัยนะคะเนาะ โอ้ยมขอนแก่นเอกหมอลำนะคะ สาวมมสของเรา เยี่ยมจริงๆ ยอมใจจริงๆนะคะ สาวน้อยคนนี้ เก่งที่สุดเลย ดูไปชื่นใจนะคะเนาะ ดีใจนะคะ เหลือเกินนะคะ ดีใจภูมิใจกับแม่เล็กนะคะ ลูกสาวคนเก่ง ผู้ไม่ยอมท้อนะคะ <laughs> ง่วงนี่ง่วงแน่นอนนะคะ สู้จริงๆนะ ลูกสาวสู้จนแบบ วันนั้นที่มาที่เชียงใหม่นะคะ ถ่ายรูปนะคะ นางก็หาวนะคะ เอ็ดย่าแล้วสงสาร สงสารลูกนะคะ ขอให้หนูมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไปที่ไหนมีคนรักมากมาย เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ตลอดไปนะจ๊ะ คนเก่ง สู้ๆนะคะ คลิปนี้แอดย่าก็ดูไปนะคะ ก็โอ้ยสงสารนะคะเนาะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ เมื่อคืนเต็มที่นะ แต่เต้นไม่ออกใช่ไหม FC สังเกตนะคะ แอดย่าไปดูยังไม่จบหมดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ